สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ลิต้าจะพาเพื่อนๆมาขุดปูนาค่ะ ดูสิว่าจะได้สักตัวไหมนะคะ รูเยอะมากเลยแต่ไม่รู้จะขุดได้หรือเปล่า เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาก็เพิ่งมาขุดเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะได้ไม่ได้นะคะ มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะมาดูรูปูก่อนนะคะ รูเยอะเลยค่ะ แต่รูใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆแต่ลึกมากเลยลองขุดดูแล้วนะคะ นี่ไง รูใหญ่มาก รูเยอะค่ะ รูเยอะมากเลย นะคะ มีแต่รูปูทั้งนั้นเลย รูเยอะๆแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นี่ค่ะมีแต่ขวยปูทั้งนั้นเลยนะนี่ ดูนะเพื่อนๆขวยปูค่ะมันเป็นขวยแบบนี้นะ เนี่ย เพียบเลยนะคะเพื่อนๆมีแต่รูใหญ่ๆคงจะตัวใหญ่มากเลยค่ะ แต่เราจะมีปัญญาเอาเขาได้หรือเปล่านะคะ นู่นนะคะ เยอะมากเลยเยอะมากเลย ไม่รู้จะเอาได้ไหมนู่นนะคะ ขวยปูนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่คือขวยปูนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่าน้ำมันเพิ่งแห้งไป เขาจะขุดรู แล้วก็เอาทำเป็น โกยดินขึ้นมาเป็นกองๆอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากเลยนะคะเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยทุ่งไร่ทุ่งนาแถวนี้มีหมดเลยนะคะถ้ามีปัญญาเอาเขาได้นะคะแต่มันจะลึกหน่อยนะคะเพื่อนๆลองขุดเมื่อกี้นี่ รูหนึ่งรูใหญ่มากเท่าแขนนะคะ ขุดลงไป มีน้ำค่ะลึกมาก หอบเลยค่ะหอบเลย ไม่ได้เลยค่ะขุดเมื่อกี้นี่ดูสิคะเพื่อนๆดูค่ะดูค่ะ ดูนะคะเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ อ้าว นี่ค่ะ โอ้แดดมากค่ะ รูเยอะเลยนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะช่วงที่ ทุ่งนาแถวนี้ช่วงที่แฟนมาเกี่ยวข้าวนะคะเขาเจอ ปูเยอะช่วงนั้นน้ำกำลังจะแห้งค่ะเอาไปเป็นกระสอบเลยค่ะเพื่อนๆแต่ช่วงนี้น้ำมันแห้งหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขตนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยข้าวก็มีแต่ ทุ่ง สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยพากันมาหาขุดปูลองดู เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้ค่ะ บริเวณนี้ใช่มีปูนาหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใครขยันมาขุดปูนะคะ ตามทุ่งนาแถวนี้บริเวณนี้มีเพียบเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่เราไม่รู้จะมีความสามารถเอาเขาได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าขุดยากซะเหลือเกิน มันไม่ใช่ขุดยากนะคะ ดินมันนิ่มอยู่แต่ว่ามันลึกค่ะ มันลึก มันลึกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตามบริเวณเขตนี้ถ้าใครมีปัญญามาขุดปูไปขายนะคะ ปูนาเยอะมากเลย เนี่ยค่ะ คลิปสั้นๆค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนมาขุดปูค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไม่ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับริต้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับริต้าทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ แดดมากเลย ริต้าจะขุดปูแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ